สวัสดีครับ คลิปนี้ก็มาพบกับลุงบุญพาชมอีกคลิปนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมา ชม แขนงสับปะรดนะครับ การเลือกแขนงสับปะรดที่จะนำไปปลูกนะครับ วันนี้พาเพื่อนๆมา ชมแขนงนะครับ ว่าแขนงแบบไหนที่เหมาะและแขนงแบบไหนไม่เหมาะ นะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาชมนะครับ แขนงแรกนะครับ เป็นแขนงที่ไม่เหมาะ แก่การที่จะนำไปปลูกนะครับ นี่เป็นแขนงสับปะรดนะครับ ที่มาจาก บนผลของลูกนะครับ นี่ตรงนี้นะครับ เป็น ลูกอยู่ตรงนี้นะครับ แต่ก่อนลูกอยู่ตรงนี้ก็นี่เป็นด้านบน ของผลนะครับ หรือที่เรียกกันว่าจุกนะครับ ที่เรียกกันว่าจุก เป็นจุกสับปะรดนะครับ ก็ไม่เหมาะนะครับแก่การที่จะนำไป ปลูกนะครับ ถ้าจะปลูกเป็นแปลงใหญ่ๆ ปลูกเพื่อการตลาดก็ไม่เหมาะนะครับ ไม่เหมาะเป็นอย่างยิ่งนะครับ เพราะว่าเขาจะโตช้ามากๆนะครับ หรือว่าจะให้ผลผลิตก็ต้องใช้เวลานะครับ แต่ถ้า เพื่อนๆไปเจอ พันธุ์ของสับปะรดนะครับที่ชอบนะครับ ซื้อมา1ลูก แต่ต้องการที่จะเก็บพันธุ์เอาไว้นะครับ ก็สามารถที่จะนำไปเพาะได้นะครับ สามารถที่จะนำไปเพาะได้ แต่ต้องใช้เวลานะครับ นี่ครับ เมื่อเราตัดลูกออกไป มาวางไว้บนดินที่ชื้นๆนะครับ เขาก็จะแตกรากออกมานะครับเขาก็จะแตกรากออกมานะครับ สับปะรดเป็นพืชที่ทนแล้งมากๆนะครับ นี่ครับ ถ้าโดนน้ำมีความชื้นนะครับเขาก็จะแตกรากออกมาทันทีนะครับ ดูเหี่ยวๆแบบนี้นะครับ แต่เขาก็จะทน ต่อสภาพอากาศ แห้งแล้งได้ดีนะครับ นี่ครับก็เริ่มที่จะแตกรากออกมานะครับหน่อแบบนี้นะครับแขนงแบบนี้นะครับ ไม่เหมาะ ที่จะนำไปปลูกนะครับ ครับแล้วแขนงแบบไหนนะครับที่เหมาะนะครับ มีอยู่2อย่างนะครับ เดี๋ยวลุงบุญจะพาเพื่อนๆมาชมนี่ครับ2อย่างนะครับแขนงที่เหมาะที่สุดนะครับนี่ครับ ก็ขึ้นประมาณสัก1ฟุตนะครับ ประมาณ1ฟุต1ฟุตครึ่ง นี่เป็นแขนงที่เหมาะมากนะครับ เป็นแขนงที่ เหมาะแก่การปลูก เชิงพาณิชย์ เป็นอย่างมากนะครับ แขนงแบบนี้ได้มาจากไหนนะครับ ก็ได้มาจากต้นที่ให้ผลผลิตแล้วนะครับ เมื่อเราเก็บ ผลผลิตออกไป ก็ จะมีแขนงแตกออกมานะครับ จะมีแขนงแบบนี้แตกออกมานะครับ ก็สามารถที่จะนำไป เพาะปลูก สู่ในเชิงพาณิชย์นะครับ ได้ดีมากๆนะครับ แขนงแบบนี้ พร้อมที่จะให้ผลผลิตที่ สวยงามนะครับ ลูกโตนะครับ ก็จะให้แขนงแบบนี้นะครับ จะใช้แขนงแบบนี้นะครับ ในการปลูกเพื่อ ในการเชิงพาณิชย์นะครับ เพื่อนำผลผลิตสู่ท้องตลาดนะครับ นี่ครับ ก็ความยาว ของแขนงก็อยู่ที่ประมาณสัก1ฟุตหรือ1ฟุตกว่าๆนะครับ ลุงบุญก็ได้มา เป็นตัวอย่างให้กับเพื่อนๆนะครับ ได้มาเป็นตัวอย่างให้กับเพื่อนๆ3แขนงครับวันนี้ได้มา3แขนง ถ้าทางบ้านลุงบุญ ก็เรียกพันธุ์นี้ว่า เขียวแก้วนะครับ ไม่ทราบว่า ทางบ้านเพื่อนๆ FC เรียกกันว่าพันธุ์อะไรนะครับแต่บ้านลุงบุญเรียกว่าพันธุ์เขียวแก้ว เมื่อเขาสุกนะครับ ผลของเขานะครับ ก็จะโต น้ำหนักประมาณสัก1กิโลนะครับ ประมาณ1กิโล หรือว่าประมาณสัก7กรัม ผลข้างนอกนะครับก็ยังเป็นสีเขียวนะครับ แต่ลูกจะตึงผิวจะตึง ด้านในจะเมื่อปอกออกมานะครับ ก็จะเป็นเหลืองอ่อนๆนะครับ จะหวานมากนะครับ จะหวานมาก เนื้อ จะแววนะครับ คล้ายๆกับ น้ำผึ้งเลยนะครับ ก็จะหวานมากเขาเลยให้ชื่อว่าเขียวแก้วแถวบ้านลุงบุญเรียกว่า พันธุ์เขียวแก้วนะครับ นี่ครับได้มา3แขนงที่เหมาะแก่การปลูกนะครับ เพื่อนำมาเป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆ FC ได้ชมนะครับ นี่เป็นการเลือกแขนง ของสับปะรดเพื่อ ปลูกในเชิงพาณิชย์นะครับ แต่ถ้าแบบนี้ก็ เอามาเพื่อเพาะพันธุ์ได้นะครับ หากเพื่อนๆเจอเพื่อที่จะขยายพันธุ์นำมาเพาะพันธุ์ได้ ส่วนอีกขนาดนะครับ นี่ครับก็โตไปแล้วนะครับ นี่ครับ ก็ประมาณสัก3ฟุต หากเพื่อนๆนำไปปลูกแบบนี้นะครับ ลุงบุญคิดว่าไม่เหมาะนะครับ เพราะว่า นำลงไปเขาก็โดนแดดเขาก็จะเหี่ยว เมื่อเกิดการเหี่ยวก็กว่าที่จะติดต้นนะครับ ก็ ใช้เวลานานนะครับ ก็แนะนำให้เพื่อนๆนะครับแบ่งเป็น3ส่วนนะครับ แบ่งเป็น3ส่วน ตัดส่วนปลายทิ้งไป1ส่วนนะครับ เหลือไว้2ส่วน นั่นก็เหมาะแก่การเพาะปลูกด้วยนะครับ เมื่อเราตัด ส่วนปลายออกไป เขาก็จะ แตกขึ้นมาใหม่นะครับ ก็สับปะรดเป็น พืชที่ทน สภาพอากาศแล้งได้ดีนะครับ นี่ครับก็เริ่มที่จะ แตกรากออกมาแล้วนะครับ ในตอนที่เขาอยู่ใน ลำต้น เดิมนะครับลำต้นเดิมที่เขาให้ผลผลิตไปแล้ว นี่เป็นแขนงที่แตกออกมาใหม่นะครับ ก็แขนงแบบนี้เหมาะ ที่จะนำไป ปลูกเพื่อเชิงพาณิชย์นะครับ แต่ถ้าให้เหมาะที่สุดนะครับ นี่ครับประมาณสัก1 ฟุต1 ฟุตกว่าๆนี่แหละครับ ส่วนในการปลูกนะครับ ส่วนการปลูก เดี๋ยวลุงบุญจะทำคลิป ให้เพื่อนๆได้ดูว่า วิธีการปลูกปลูกแบบไหน ติดต้นได้ดี ปลูกแบบไหนไม่ติด ปลูกแบบไหน แล้ว ลูกจะ ตั้งตรงปลูกแบบไหน ลูกจะล้ม เดี๋ยวลุงบุญจะมาทำคลิปให้เพื่อนๆดูในคลิปหน้านะครับ แต่สำหรับคลิปนี้ ลุงบุญมาแนะนำ แขนงที่เหมาะ แก่การ ปลูกนะครับ แก่การเพาะปลูกนะครับ ก็มีอยู่ 3 ระดับนะครับ อันนี้ก็เพื่อที่จะขยายพันธุ์ได้เป็นจุกของสับปะรดนะครับ ที่อยู่บนลูกนะครับ อันนี้เหมาะที่สุดนะครับ ประมาณ สัก1 ฟุตหรือฟุตกว่าๆนะครับ ส่วนอันนี้ก็ประมาณ3 ฟุตครับ วิธี ที่จะนำไปปลูกก็แบ่งเป็น3ส่วน ตัดส่วนใบ1ส่วนทิ้งไปก็ ใช้ได้นะครับ แบบนี้ก็ได้ ครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ ก็พาเพื่อนๆมาชม แขนงสับปะรดที่เหมาะ แก่การ ปลูกในเชิงพาณิชย์และ เจอแล้ว เหมาะที่จะขยายพันธุ์ได้ก็ เลือกได้นะครับ ทั้ง3วิธี ครับก็สำหรับคลิปนี้หากเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรก็ คอมเมนต์เข้ามานะครับ ติชมกันนะครับ ก็ ท้ายนี้ก็ ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับลุงบุญนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณมากนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ